สวัสดีค่ะ อันปันทำสวนนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการให้น้ำทุเรียนในระยะติดดอกนะคะ ไปดูกันเลยว่าการให้น้ำที่สวนให้ยังไงนะคะ ในระยะติดดอกนะคะ ระยะติดดอกของทุเรียนจะมีอยู่ 8 ระยะนะคะ ก็คือ ระยะตาปูนะคะ ระยะตีนหนู ระยะมะเขือพวง มะเขือพวงนี่จะเป็นมะเขือพวงเล็กๆนะคะ ลูกเล็กๆนะคะ มะเขือพวงใหญ่ หัวกำไล ระยะดอกขาว ระยะดอกบาน และระยะสุดท้ายก่อนที่จะกลายเป็นลูกนะคะ ก็คือระยะหางแย้นะคะ การให้น้ำทุเรียนในระยะติดดอกนะคะ เราจะให้ที่ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ 2 วันต่อครั้ง หรือแล้วแต่สภาพอากาศนะคะ ถ้าแห้งมากก็จะวันเว้นวันนะคะ การใส่ฮอร์โมนบำรุงดอกนะคะ เราจะใส่ทุก 7-10 วัน พร้อมยาฆ่าเพลี้ยและยาฆ่าแมลงนะคะ ส่วนปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยในช่วงนี้เราจะยังไม่ได้ใส่นะคะ เราจะไปใส่บำรุงเขาอีกที ตอนที่เขามีลูกแล้วหรือเขาติดลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันเรื่องการให้ปุ๋ยในระยะมีลูกนะคะ EP หน้านะคะสำหรับ EP นี้ สวัสดีค่ะ